อันเรามาศึกษา วิทยาธรที่ก็เกิดในถ้ำเนี่ย ถ้ำทอง
ทำทอง
ก็เกิดก็จะเกิดบนแท่นเนี่ย ดูไปเพลินๆกันถ้ำเงิน แล้วก็ถ้ำทองแดง
อ๋อ ทองแดงโอ
เนี่ยก็จะเกิดบนแท่นหนึ่งเนี่ยเนี่ย
้
ถ้ำทองแดงทองแดง ถ้ำเหล็ก แม้ถ้ำเหล็ก
โอ
นี่เขาจะเกิดบนแท่นนี้นี่นี่นี่
้ ครับ
เยอะแยะเลย
โอ้
ถ้ำหิน ถ้ำรัตนชาติสีม่วง ถ้ำรัตนชาติสีน้ำเงิน ถ้ำสีฟ้า
โอ้
อื
โอ้
ม นี่รัตนชาติสีฟ้านะเนี่ย ถ้ำรัตนชาติสีเขียว
โอ้โห
นี่สวยทั้งนั้นแหละ ถ้ำรัตนชาติสีเหลือง สีแต่ละสีนี่มันมีความหมายนะที่ให้ดูสีไว้เนี่ยไม่ใช่ดูเฉยๆเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันอะไร สีส้ม
โอ้
ถ้ำรัตนชาติสีส้มนี่พัดพระราชาเนี่ยอ่า
โอ้
ถ้ำรัตนชาติสีแดงเนี่ยก็จะเกิดในอย่างนี้ ถ้ำเหล่านี้อยู่ในป่าหิมพานต์หรือเหมวัน ที่มีพื้นเป็นทอง เรามาดูวิทยาธรสมัยเขาเป็นมนุษย์ก่อน ว่าเขามีความสามารถอะไรเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรตอนเป็นมนุษย์ นี่ตอนเป็นมนุษย์นะคนละภาคกันแล้วนะที่เราดูเมื่อกี้นี่ภาคสวรรค์ นี่ตอนเป็นมนุษย์นะเฉพาะพวกที่นุ่งขาวนะ ชอบศึกษา วิทยาศาสตร์ทางใจ ประเภทเวทมนต์คาถา เขาสามารถเสกใบไม้เป็นนกได้ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีอยู่เยอะนะที่เสกเป็นตัวสัตว์อย่างเงี้ย นี่ก็เรียกวิชา แปลงธาตุนะ คือจากธาตุหนึ่งไปเป็นอีกธาตุหนึ่ง ก็แปลงธาตุจากเทียน เทียนเล่มเล็กๆสีเหลืองๆเล็กกว่านิ้วก้อยอ่ะ เขาก็ เอามาใส่ใน คล้ายๆดินนะ ไม่ใช่ดินอย่างนี้นะ มันเหนียวๆอ่ะ มาปั้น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  เพื่อจะห่อเทียน แล้วก็วางต่อหน้า เขาก็ พูดไม่เกินสัก สองนาทีมั้ง น่าจะตำนานสิบสองตำนานนั่นแหละ แล้วก็เป็นทองคำ เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเอาไปเช็คที่ร้าน
เก๋หรือจริงครับ
ของแท้
อ๋อ
แท้ทีเดียวแหละ แต่มันอยู่ไม่นาน มันก็กลับเหมือนเดิม เป็นเทียน มีอยู่อีกคนหนึ่งเอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ อยู่จังหวัดน่านแถวน่าน ทำนาอาชีพปลูกข้าวก็มีความสามารถอย่างนะ สมมตินั่งกันอย่างเงี้ย ถ้าเขาถูกสเปคคนไหนก็จะเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยนะ โยนลงไป โยนไปในอากาศ ตกลงมาถึงพื้น เป็นกระต่ายน้อย วิ่งไปบนซุกบนตักคนนั้นเลย
อ้า
อ่า
ว
ซุกบนตักเลย ไม่ต้องเสกเลยปุ๊บปุ๊บเหมือนเล่นกลอย่างเงี้ยแหละ แต่ไม่ใช่กลอันนี้ก็เรียกมนกลมันอย่างนะ
ครับ
กลเป็นของโกหกเขาจะบอกอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เพื่อความบันเทิง แต่เราจับไม่ได้กันแล้วกัน
ครับ
จับได้ก็ไม่ว่ากันเขาก็บอกแล้วเขาโกหก
ครับ ครับ
เพื่อความบันเทิงแต่คาถานี้ไม่ใช่ ไม่ใช่หลอกหรอก เขาใช้วิทยาศาสตร์ทางใจเนี่ย แปลงธาตุ ใบไม้เป็นนก ฝักมะลุมเป็นไอ้ด้วง ดอกไม้เป็นแมลงภู่เป็นอะไรได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าทำเป็นแล้วก็โยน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  นี่นะแปลงสัตว์นะแปลงเป็นสัตว์บางทีเป็นเสือเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรต่างๆแปลงธาตุก็มีเรียกสัตว์ก็มี เขาสามารถ ชุมนุมสัตว์นกนกอะไรก็ชุมนุมได้เลย มันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยพอก็ทำปั๊บเดี๋ยวนกมาแล้วแต่ไม่ได้เสกใบไม้เป็นนกนะ เรียกนกมา เยอะแยะนี่ก็มีเป็นสาวิยาธร บางประเภทนี่ใช้ความรู้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ นี่ก็จะมีมนต์กำกับรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้หายก็จะมีวิธีการรักษา เหมือนคุณยายทองสุขเนี่ย ตอนสาวๆท่านถูก น้ำมันพลาย เขาดีดนิดเดียวเนี่ย
ครับ
มัน บานลามไปทั้งตัวมันแผลบไปเลย
โอ้
ทำให้คิดถึงแต่ไอ้คนดีดนั่นแหละ
โอ้
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันแหละ ก็นอนสมอยู่ อยู่มาวันหนึ่งมีแม่ชีคนหนึ่งออกมาจากป่า ห่มสีกลัก มาบอกบ้านนี้ใช่ไหมที่มีคนนั้นคนนี้ป่วยอยู่ ชื่อทองสุขอ่ะ ก็เข้าไปรักษา ก็ทำน้ำมนต์เนี่ยก็ ทำแล้วก็น้ำมันก็ออกจากตัวหมดเลย คุณยายทองสุขบอกยาย ช่วยสอนฉันหน่อยสิฉันอยากเรียน ชีไพรนั่นแหละที่ออกไปจากป่านั่นแหละบอกไม่ได้หรอกหนู หนูมีครูแล้ว
อ๋อ
ครูนะเขาคอยหนูอยู่อีกหน่อยหนูโตๆหนูจะได้ไปเรียนกับครูคนนั้น เรียนแล้วหนูจะต้องไปสอนยายด้วยซ้ำไป
อ้า
อ่า
ว
เอามาดูต่อ
ว้าว
แหมมันเรื่องมันเยอะอือหือ
ครับ
นี่ ชอบฝึกกสิณสีแดง เอาดอกไม้สีแดงมาตั้งไว้ แล้วก็จำภาพ แล้วก็จะเห็นสีแดงแต่ยังไม่ถึงขั้นฌานนะ สีแดงหลับตาเห็น พอเห็นสีแดงชัดกับว่าคาถากำกับเดี๋ยวเป็นอะไรต่างๆสารพัดเยอะแยะ กสิณสีแดง ทีนี้ก็ตัดตอนเอา เมื่อละโลก ถ้ามีบุญมาก หัวหน้าภาควิชา
อ่า
ก็จะมาพาตัวไปอยู่ด้วยมาเป็นทีมเลยหัวหน้าภาค
โอ้
นี่กายหยาบนี่กายละเอียดนี่หัวหน้าภาคพาทีมมาเลยมารับตัวไปอยู่ด้วยเป็นวิทยาธรสายวิชานั้นเช่น
โอ้ อ๋อ
วิชาแปลงธาตุก็จะไปสายแปลงธาตุวิชารักษาก็จะไปสายรักษา มีอดีตพระโยง แต่เดิมเป็นพระธุดงค์แต่หลังมาเป็นฆราวาส ตอนเดินธุดงค์เข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่งท่านเล่าให้ฟัง ก็แสวงหาโมกขธรรม อยู่ๆก็เห็น ตะปะขาวนอนอยู่บนแท่นหิน เจอก็ ก็นึกว่าคนตาย ลุกพรวดมาเลยตาปะขาว แล้วก็พูดประโยคนี้ว่า กูนอนคอยมึงมาร้อยปี
ว้าว
โอ้ปวดหัว ต้องเรียนวิชาท่านบอกไม่เรียน จะไปเรียน โมกขธรรม ไม่ได้ต้องเรียน บังคับไปเรียนโอ้โห เรียนวิชาเยอะแยะ มีหม้ออยู่ใบแค่นี้นะ ถ้าเอาข้าวใส่เนี่ยมันจะเป็นข้าวถ้าเอาเทียนใส่มันจะเป็น หมูพะโล้
ว้าว
เนี่ยตักเลี้ยงได้ทั้งห้องเนี่ยไม่หมด
อ๋อ
แต่ห้ามบอกว่าอิ่มอิ่มหายไปเลย แม่วิชาวิทยาธร คาถาก็อยู่ในเจ็ดตำนานสิบสองตำนานนั่นแหละ แล้วก็ทำยังไงใช้เจ็ดตำนานสิบสองตำนานตรงไหนตรงนี้สิ
อ่า
เจ็ดตำนานสิบสองตำนานน่ะ คือก็ไม่ได้เอามาหมดนะเขาเอาบางท่อนตรงนั้นท่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็นรหัส แต่บางท่อนเนี่ยอยู่ในปฏิโมกข์บางท่อนก็ อยู่ในอาทิตปริยสูตรบ้าง อะไรต่างๆในบทสวดมนต์เนี่ยอนัตตลักขณสูตรบ้าง บางท่อนอยู่ใน กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอะไรนั่นน่ะในบทนั้นน่ะ เออพวกนี้แปลกนะพวกสายวิทยาธรเนี่ย ที่เขาทำอะไรให้ดูเนี่ยตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยที่ก็เป็นมนุษย์นั่นแหละ เขาท่องดังๆเออแปลกดี เช่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไรเงี้ยเอ้ยไอ้นี่เราเคยได้ยินนี่อ้าวนี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่ ถามไอ้ทำไมทำไมอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ มันเป็นรหัส เอ๊ะมันเหมือนอาหารอีกเหมือนกัน อ่าอาหาร เอามะละกอมั่งกุ้งมั่ง มะนาวมั่งน้ำปลาน้ำตาล ถั่วใส่เข้าไป
ครับ
ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วลิสง
ครับ
ปรุงกันอ๋อ เดี๋ยวเอาบทนี้จากเจ็ดตำนานอีบทนี้จากสิบสองนานบทนี้จากในปฏิโมกข์กลับกันไปกลับกันมากลับกันไปกลับกันมา เออมันน่าอัศจรรย์ทำไมเขาไม่กลัวเราจำได้กันไม่รู้ สวดดังๆงี้แหละสวดปุ๊บ เป็นแล้ว
โอ้โห
สวดนี่มันต้องมีจังหวะด้วย เขาแนะเทคนิค เวลาสวดต้องให้เสียงออกมาจากในท้อง เอ๊ะงั้นก็ในท้องก็ต้องเป็นแหล่งแห่งพลังสิ ที่จะเป็นทางมาแห่งวิทยาศาสตร์ทางใจเนี่ย ต้องเป็นแหล่งแห่งพลังเด็ดขาด ทุกรายไปเลยเนี่ย สวดเห็นเขาว่า ปุ๊บ สองนาทีกันนั่นแหละเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นอะไรโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย